สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แน่นอนครับ วันนี้เราก็คงจะพูดถึงความวุ่นวายในดีลของเมสันเมาท์กับ manchester united ครับ เมื่อคืนนี้มีทำเอาหลายคนหลงทางปั่นป่วนเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ รวมไปถึงดีลล่าสุดของมอยเซสไคเซโดกันด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ใครขับรถเรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าง่วงนอนก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ข่าวที่น่าสนใจต้องบอกว่า โอ้โห เมื่อคืนนี้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกเนี่ยเป็นเรื่องจาก Daily Mail ครับหลังจากที่หลายคนสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสปอนเซอร์คาดอกนะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่า Allianz ครับ กลับมาอีกแล้วครับ ก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง เพื่อเป็นพันธมิตรระยะยาวกับเชลซีครับ และได้ฟังข้อตกลงของเชลซีเกี่ยวกับการตั้งชื่อสนามที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการจะเปลี่ยนแปลงชื่อสนามนี่โอ้โห เชื่อว่างานใหญ่แน่นอนนะครับ จาก Stamford Bridge เป็น Allianz นี่คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่านี่คือข่าวล่าสุดนะฮะ เกี่ยวกับสปอนเซอร์คาดอกนะครับ ขณะเดียวกันครับ ก็เมื่อวานนี้ครับ ตอนช่วงประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ที่เป็น breaking news เข้ามาเลยครับ เป็นรายงานจาก ทางด้านของ The Times เนี่ย บอกว่า Man United เนี่ย เตรียมที่จะล้มเลิกความสนใจในตัวของเมสันเมาท์ครับ แล้วก็เน้นไปที่ตัวของมอยเซสไคเซโดนะครับ ซึ่ง The Times ก็รายงานอีกครับว่า Man United เนี่ยก็เตรียมที่จะหันไปหาไคเซโด เพราะว่าเหมือนกับเมสันเมาท์นี่ค่าตัวอาจจะดูแพงเกินไปแล้วก็ไม่เหมาะสมนะครับ ส่วนฝั่งของนาธานกิสซิ่งเนี่ยนะครับ ก็มีรายงานบอกว่าโอ้โหทำแฟนเชลซีหลงเลยครับ ตอนแรกนึกว่าคดีจะพลิก เพราะมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเลิกสนใจในตัวของเมสันเมาท์ครับ ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วนะครับ แล้วก็ความรู้สึกในตอนนี้คือนักเตะเนี่ยอยากจะอยู่ที่เชลซีต่อและเมสันเมาท์ไม่เคยต้องการย้ายออกจากเชลซีนะครับ ซึ่งฝั่งของนาธานกิสซิ่งเนี่ยเขาก็ขยายความครับ เขาบอกว่าเมาท์อ่ะเหมือนจะชอบที่จะอยู่เชลซีต่อไป แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอ่ะถูกบีบให้ย้ายออกนะครับ ขณะเดียวกันข้อเสนอสัญญาครั้งสุดท้ายของเชลซีคือในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่ง เป็นการต่อสัญญาแบบหนึ่งปีอ่ะอย่างที่รายงานก่อนหน้านี้จริงๆนะครับแล้วก็เขาก็ยังรายงานเพิ่มเติมบอกว่าความรู้สึกในตอนนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่การเจรจาสัญญาของเชลซีและเมาท์จะกลับมาอีกครั้งครับอันนี้เป็นรายงานจากนาธานกิสซิ่งซึ่งนะฮะก็มีรายงานเพิ่มเติมจากการเดียนในช่วงเกือบช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพยายามแย่งตัวเมสันเมาท์จาก manchester united นะครับแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็ทางด้านของ เอ่อซามูเอลลักเฮิร์สครับที่รายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเหมือนกันนะฮะบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่พอใจเชลซีและพวกเขาเชื่อว่าเชลซีเนี่ยกำลังประเมินค่าตัวเมสันเมาท์ที่สูงเกินไปเนื่องจากนักเตะเนี่ยกำลังหมดสัญญาในปีหน้าและต้องการย้ายออกจากทีมโดยแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจนักเตะน้อยลงเนื่องจากงบประมาณที่จำกัดซึ่งทางเชลซีก็ไม่ต้องการประนีประนอมในดีลนี้อันนี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักหัวค่ำที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดครับล่าสุดที่มีรายงานเข้ามาตอนช่วงประมาณสักเอ่อเกือบเช้าบ้านเราเนี่ยเป็น breaking news เข้ามาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับกลับไปรายงานว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคงติดต่อกันอยู่นะครับและคาดว่าเมสันเมาท์จะย้ายออกจากทีมตอนนี้สโมสรต้องหาทางออกซึ่งดีลนี้ยังไม่จบแล้วก็เชลซีเสนอให้พบกับพวกเขาด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่นาธานกิสซิ่งรายงานจนทำให้เรียกว่าแฟนสิงห์บลูมีเขวเหมือนกันครับสักช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองว่าเมสันเมาท์อาจจะอยู่ต่อแล้วก็ไม่ย้ายไปไหนแต่ปรากฏว่าโรมาโน่ก็ยังยืนยันว่าเชลซีกับแมนยูไนเต็ดก็ยังคุยกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้เนี่ยยังมีความวุ่นวายครับแหมตอนแรกนึกว่าจะมีคดีพลิกนะฮะ ขณะเดียวกันครับข่าวเรื่องนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยก็มีรายงานตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้บอกว่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายจากเชลซีในวันนี้ข้อตกลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันศุกร์นะฮะแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวและเปิดตัวกับนักเตะเร็วๆนี้นะครับซึ่ง Daily Mail ก็รายงานว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้เพื่อเสร็จสิ้นในการย้ายมาร่วมทีมข่าวก็บอกว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญากันแล้วก็เปิดตัวกันในวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เห็นสโมสรเปิดตัวนิโคลัสแจ็กสันเลยหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันครับอัปเดตเรื่องราวของโอนาน่าหน่อยครับก็เอเย่นของโอนาน่าเนี่ยที่ดูแลเรื่องการเจรจาเนี่ยเพิ่งเข้าพบกับแมนยูไนเต็ดเมื่อต้นสัปดาห์นี้นะครับรวมไปถึงเชลซีก็ได้สอบถามเกี่ยวกับอังเดรโอนาน่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่อินเตอร์มิลานเองเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อยห้าสิบล้านปอนด์บวก add-on นะครับ ส่วนฝั่งของคาลิดูคูลิบาลีเมื่อวานมีไปโผล่ที่ริยาดนะครับก็คาดว่าน่าจะเซ็นสัญญาสามปีกับทีมอัลฮิลาลในเร็วๆนี้นะครับซึ่งฝั่งของ Sky Sport ก็รายงานเหมือนกันว่าคูลิบาลีเนี่ยเตรียมเซ็นสัญญาสามปีกับอัลฮิลาลอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าหลังจากเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อวานนี้ข่าวเรื่องไคฮาแวร์ตซ์จะย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลครับด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์ขณะที่โคซิชเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า กับบวกออปชั่นอีก ห้า ล้าน เอกสารเสร็จสิ้นแล้วครับเหลือเพียงการตรวจร่างกายเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวล่าสุดของไคฮาแวร์ตซ์กับ โคซิชซึ่งไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนฝั่งของไนตี้มินส์รายงานเรื่องอัสปลิเกต้าซึ่งเมื่อวานผมอัปเดตไปแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมที่จะคุยกับเชลซีแล้วก็แยกทางกันโดยดีนะฮะโดยมีอินเตอร์สนใจซึ่งไนตี้มินส์ก็รายงานคล้ายกันครับตรงที่อัสปีน่าจะออกจากเชลซีแบบไร้ค่าตัวโดยนักเตะเตรียมเซ็นสัญญาสองปีกับอินเตอร์ครับหลังจากเพิ่งปัดข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ขณะที่บิลครับสื่อในเยอรมันก็รายงานว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเตรียมไล่ล่าตัวคอนอร์กาลาเกอร์นะฮะเพื่อไปแทนที่จูดเบลลิงแฮมนะครับ ส่วนข่าวล่าสุดนะฮะเรื่องของไคเซโดที่ หลายคนสอบถามขึ้นมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับดีลของไมเซสไคเซโดเนี่ยถ้าล่าสุดเลยจากโรมาโน่รายงานเมื่อช่วงประมาณสักเกือบเกือบ ตีสี่บ้านเรานะครับ จริงๆก็รายงานแทบจะเหมือนเดิมเลยตรงที่เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการไคเซโดและเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องการเชลซีเช่นกันนะครับความคาดหวังคือไคเซโดตอนนี้เลือกเชลซีแล้วแล้วก็เป็นลำดับความสำคัญแรกของของไคเซโดด้วยนะครับมาดูกันว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะยื่นข้อเสนอหรือไม่แต่ไคเซโดเกือบจะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วครับและเชลซีเนี่ยกำลังจะยื่นข้อเสนอในวันข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นในเคสของไคเซโดเนี่ยมีข่าวว่าแมนยูแอบสนใจนะครับซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนนักเตะจะเลือกเชลซีแล้วนะครับ ขณะที่นะฮะกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้บอกกับตัวแทนของลูกาคูว่าพวกเขาจะไม่อนุมัติการย้ายทีมแบบยืมตัวอีกในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีกำลังมองหาข้อเสนอการย้ายทีมแบบถาวรโดยตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยยื่นข้อเสนอดึงลูคาคูมาร่วมทีมหลังจากพลาดการได้ตัวมาคุสตูรามนะครับอันนี้เป็นกาเซต้าเดโลสปอร์ตที่รายงานนะครับก็เดี๋ยวรู้ฮะยังไม่รู้จะไปลงเอยที่ไหนนะสำหรับลูคาคูนะครับ ก็ขณะที่ลูคาคูเองก็ทราบแล้วครับว่าการจะกลับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเชลซีต้องการขายขาดครับหลังจากมีข้อเสนอเข้ามาแล้วสองครั้งนะครับซึ่งดูทิศทางเหมือนเชลซีอยากขายกับซาอุแล้วก็เพื่อจะเอาเงินตรงนี้เข้ามาเพิ่มป้องกันในส่วนของ Financial Fair Play นะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้มีสายข่าวจากไซมอนฟิลิปซึ่งผมว่าตีไว้เป็นลือนะครับบอกว่ามีรายงานตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับว่าเชลซีกำลังพิจารณาดึงตัวโมฮัมเหม็ดคูดูสครับตัวปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมฟอร์เดียนเวียตครับมิดฟิลด์ตัวรุกของเลเวอร์โดมินิกโซบอสไลของไลป์ซิกแล้วก็เจมส์แมดิสันรวมไปถึงกาบี้เวกาเป็นทางเลือกในการเสริมทัพนะครับซึ่งก็อาจจะมีชื่อใน list จริงแต่ว่าเป็นแค่ไซมอนฟิลิปรายงานเจ้าเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยยังแทบไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ซึ่งโรมาโน่เนี่ยก็รายงานเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้มีการเจรจาจริงจังครับในดีลของโมเมดคูดุสในตลาดซัมเมอร์นี้ แล้วก็ล่าสุดเหมือนทางโมเมดคูดุสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับไบรตันด้วยนะครับซึ่งดูแล้วไบรตันน่าจะจริงจังมากกว่านะครับ ขณะที่สื่อในโปรตุเกสครับ เอโบลาเนี่ยรายงานว่าเชลซีกำลังยื่นข้อเสนอเจ็ดสิบห้าล้านยูโรสำหรับผู้รักษาประตูอย่างดิโอโกคอสตาประตูของปอร์โตและมีแผนที่จะจ่ายเงินเนี่ยเป็นจำนวนสามงวดนะครับเพราะฉะนั้นข่าวเรื่องดิโอโกคอสตาเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมีแค่สื่อในโปรตุเกสเท่านั้นนะครับที่อื่นยังไม่ได้มีเปิดเผยเข้ามานะฮะ ขณะที่ฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กครับสื่อในเยอรมันรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจกาบี้เวก้าครับซึ่งเป็นเป้าหมายของเชลซีเหมือนกันทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้เริ่มเปิดการเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่เลอกิฟส์ครับสื่อในฝรั่งเศสบอกว่าลียงเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับคริสเตียนพูลิซิชจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดว่าจะมีการแข่งขันสูงในการแย่งตัวนักเตะรายนี้นะครับ นอกจากนี้ครับเลอกิฟส์ยังรายงานว่าการแลกเปลี่ยนนักเตะจากเชลซีไปสตราบูร์กเนี่ยยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของทีมในเวลานี้และดาบิดดาโตรโฟฟาน่าไม่น่าจะย้ายออกไปแบบยืมตัวนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวทั้งนิสแล้วก็ทางฝั่งของสตาร์บูกนะฮะที่จะยืมตัวไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวใหญ่ครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยอสโกกวาดิโอแล้วนะครับ แต่ อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านยูโรสำหรับกองหลังรายนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวของยอสโกกวาดิโอเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะฮะสำหรับการย้ายไปอยู่กับไลป์ซิกถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ถึงแม้ว่าเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยมันจะตกลงกันได้แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ น่าจะยังเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันสำหรับยอสโกกวาดิโอนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยครับข่าวล่าสุดก็คือบาเยิร์นกับเมสันเมาท์นะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณตีสี่ตีห้าผมก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดตามได้ในเพจ ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับก็ผมช่วงนี้ตั้งใจทำข่าวครับเพื่อให้ทุกท่านได้เสพข่าวรับฟังกันแบบเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นกำลังใจก็ส่ง Super Sticker Super Chat เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมแล้วก็ทีมงานก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ